If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stamp your feet. If you're happy and you know it, stamp your feet. If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, stamp your feet. If you're happy and you know it, turn around. If you're happy and you know it, turn around. If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, turn around. If you're happy and you know it, wiggle your hips. If you're happy and you know it, wiggle your hips. If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, wiggle your hips. If you're happy and you know it, stretch your arms. If you're happy and you know it, stretch your arms. If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, stretch your arms. If you're happy and you know it, pat your head. If you're happy and you know it, pat your head. If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, pat your head. If you're happy and you know it, touch your nose. If you're happy and you know it, touch your nose. If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, touch your nose. If you're happy and you know it, point your toes. If you're happy and you know it, point your toes. If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, point your toes. If you're happy and you know it, shout hello.
Hello.
If you're happy and you know it, shout hello.
Hello.
If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, shout hello.
Hello.
Say hello.
Hello.
Konnichiwa.
Konnichiwa.
Bonjour.
Bonjour.
Privyet.
Privyet.
Ni hao.
Ni hao.
Kalimera.
Kalimera.
Jambo.
Jambo.
Ha. Guten Tag.
Guten Tag.
Namaste.
Namaste.
Salam.
Salam.
Buongiorno.
Buongiorno.
Hola.
Hola.
Vanga.
Vanga.
Down. So.
สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจุ๊บแจงจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนเรื่องอักษรกลาง อักษรกลางเป็นยังไง เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนอ่านเรื่องซาลาเปาอาตีก่อน นักเรียนทุกคนเรียนเรื่องสระมาแล้วต้องอ่านเรื่องนี้ได้แน่ๆ ให้นักเรียนฝึกอ่านตามคุณครูนะคะว่าออกเสียงถูกหรือเปล่า เมื่อกี้นักเรียนได้เบนยิมแล้ว ทีนี้นักเรียนก็จะมีความพร้อมที่จะเรียนใช่ไหมคะอ่านตามคุณครูนะคะ แปะอู แกมีวิชา ทำซาลาเปาได้ดี ป้าจู แกแวะมา เอาซาลาเปา ป้าจู เอะใจ ตัวอะไรไต่มาใต้ตู้ ป้าจู เอะอะ แปะอูว่าทำไมแกจู้จี้ แปะอู แก่ตัว แกตามัวมัว แกจะเอาซาลาเปาเทไปในเตา ป้าจูมาเจอ แปะอู แกเงอะงะ ป้าจูก็ไปพา อาตีมา ป้าจูแกว่า อาตีเจ้าจะมีวิชาทำซาลาเปาดูแลตัวเจ้าต่อไป แปะอูดีใจ แกได้อาตีมา เวลาต่อมา อาตีทำซาลาเปาได้ดี ป้าจูมาทีไร แกก็เจอแปะอูหัวเราะพอใจ ค่ะ จากที่นักเรียนได้อ่านแล้ว ใครมีตัวละครอะไรบ้างคะ มีใครบ้าง มีป้าจู แปะอู อาตี ถูกไหมคะ มี3คน ทีนี้เขาทำอะไรกันคะ เขาจะทำซาลาเปา ทีนี้คุณครูเมื่อนักเรียนทบทวนการอ่านสระแล้ว คุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับอักษรกลางกันนะคะ ว่ามีกี่ตัวและอะไรบ้าง อักษรกลางนะคะ เด็กๆมี9ตัวนะคะ คือ 1 กอไก่ 2 จอจาน 3 ดอเด็ก 4 ดอชฎา 5 ตอเต่า 6 ตอปะตัก 7 บอใบไม้ 8 ปอปลา และสุดท้าย 9 ออ่าง มีกี่ตัวคะ 9 ตัวเด็กๆเก่งมากนะคะ ทีนี้คุณครูมีเพลงนะให้นักเรียนร้องด้วยนะคะ ร้องตามคุณครูนะคะลูก กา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 อักษรกลางพันครบห้าเสียง สามัญเอกโทตรีจัตวาห้าเสียงน้องนี่จำน้องพี่ได้ไหมอักษร กรเอกกร กรโทกรจำจากฟ้ากรขอราก่อนเอ่ยเด็กๆจ้าอย่าละเลย ฝึกให้เคยการผันอักษร คงเก่งละนอคนเก่งนี่เอ่ยคงเก่งละนอคนเก่งนี่เอ่ย ถ้านักเรียนยังร้องไม่ได้ให้นักเรียนย้อนวิดีโอไปฟังอีกรอบได้นะคะ เด็กๆเป็นเพลงอักษรกลางกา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 อักษรกลางผันครบ5เสียงเด็กๆเก่งมาก อักษรกลางนะคะลูกผันวรรณยุกต์ได้ทั้งหมด5เสียงด้วยกันนะคะ คือเสียงสามัญเอกโท ตรีและจัตวา เด็กๆรู้จักไหมคะว่าวรรณยุกต์สามัญมีรูปไหมคะไม่มีรูปมีแต่เสียงนะคะ ต่อมาเป็นวรรณยุกต์เอก วรรณยุกต์โทวรรณยุกต์ตรีและวรรณยุกต์จัตวานั่นเองค่ะ ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนลองผันดูนะคะ จากคำแรกก่อนคำว่ากอค่ะกอเอานิ้วขึ้นมาชูมือตามคุณครูนะคะกก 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 เด็กๆทำได้ไหมคะอีกรอบนะคะ นิ้วโป้งนะคะเราจะแทนสามัญ นิ้วชี้เราจะแทนเอกนิ้วกลางเราจะแทนโท นิ้วนางเราจะแทนตรีและนิ้วก้อยเราจะแทนจัตวานะคะอีกครั้งนะคะลูก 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 เก่งมากทีนี้ให้นักเรียนทำซ้ำไปซ้ำมาจนนักเรียนคล่องปากนะคะเมื่อนักเรียนคล่องแล้วนักเรียนก็จะสามารถผันได้เองโดยอัตโนมัติลองคำว่ากำสิคะกำผันตามคุณครูนะกำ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 อีกครั้งนะคะกำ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 เก่งมากค่ะต่อไปคำว่าจี จี จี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  อีกรอบนะคะลูกจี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  คำต่อไปคำว่าเตา นักเรียนลองผันก่อน พร้อมคุณครูนะคะเตาเต่าเต่าเต้าเต่า อีกรอบนะคะเตาเต่าเต่าเต้าเต่าเก่งมากค่ะต่อไปคำว่าโต โต โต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  โต โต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  เก่งมากค่ะต่อไปคำว่าเบา เบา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  เบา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  คำสุดท้ายคำว่าไปค่ะนักเรียนลองทำเองสิคะ ทีนี้พร้อมคุณครูนะคะ ไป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  อีกรอบค่ะ ไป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 เก่งมากนักเรียนเก่งมาก ทีนี้คุณครูมีเทคนิคการจำอักษรกลางมาให้นักเรียนรู้จักด้วยค่ะ เทคนิคการจำอักษรกลางนะคะ เด็กๆจะจำว่าไก่แจ้ดิ้นตายบนปากโอ่งก็ได้ หรือนักเรียนจะจำว่าไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งท่องพร้อมคุณครูนะคะ 1 2 3ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งไก่ตัวอะไรคะกอไก่จิกจอจานตายตอเต่า บนบอใบไม้ ปากปอปาโอ่งออ่างนะคะไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งอ้าวคุณครูอะไรหายไปนะ ให้นักเรียนลองทบทวนดูนะคะไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งจำไว้นะคะเทคนิคการจำง่ายๆทีนี้คุณครูจะอ่านนำแล้วให้นักเรียนอ่านตามนะคะแล้วฝึกให้คล่องนะคะ กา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  กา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  มีอีกาในนาห้าตัว กีกี่กี้กีกี กีกี่กี้กีกี มีลามากี่ตัว กูกูกู้กูกู กูกูกู้กูกู อากูไปกู้เรือในทะเล กอก่อก้อกอกอ กอก่อก้อกอกอ ตาสีก่อไฟในเตา ต่อไปนะคะ เกเกเก้เกเก๋ เกเกเก้เกเก๋ นาฬิกาเก๋ โกโกโก้โกโก โกโกโก้โกโก เขาทำตัวโก้ แกแก่แก้แก้แก่ แกแก่แก้แก้แก่ ตาแก่แกแก้ห่อยา กำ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  กำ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  อาตีมีกำไรดี ไก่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  ไก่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  มีไก่สี่ตัว เกาเก่าเก้าเกาเก๋า เกาเก่าเก้าเกาเก๋า มีชะนีเก้าตัว กัวกัวกั้วกัวกัว กัวกัวกั้วกัวกัว อาตีเอาตะกั่วมาซิ จือจือจื้อจื้อจือ จือจือจื้อจื้อจือ ตาจือมาเจอตาจื้อ จาจ๋าจ้าจ้าจ๋า จาจ๋าจ้าจ้าจ๋า ไฟจ้าตาจะเสีย จูจู่จู้จูจู จูจู่จู้จูจู จูจู่ตาจือก็แวะมา จอจ๋อจ้อจอจ๋อ เจ้าจ๋อสีซอ แจแจ๋แจ้แจ๊แจ๋ แจแจ๋แจ้แจ๊แจ๋ ไก่แจ้ตีกะอีกา เจเจเจ้เจ๊เจ๋ เจเจเจ้เจ๊เจ๋ เจ้จ๋าทำไมเจ้จู้จี้ จำจ๋ำจ้ำจ๊ำจ๋ำ จำจ๋ำจ้ำจ๊ำจ๋ำ อาตี๋จำวิธีทำซาลาเปา ไตไต่ไต้ไตไต ตำไตไต่ไต้ไตไต ดูซิมีปูไต่มา เตาเต่าเต้าเต๊าเต๋า เตาเต่าเต้าเต๊าเต๋า เต่าทะเลมีสี่ขา ต่อไปนะคะ ดาดาด้าดาดา ดาดาด้าดาดา ป้าจูดุดาลูลู ไดไดได้ไดได ไดไดได้ไดได ทำดีได้ดี ดือดือดื้อดื้อดือ ดือดือดื้อดื้อดือ ลาตาสาดื้อ ต่อไป ตอเต่านะคะ ตาตาต้าตาตา ตาตาต้าตาตา งูมีตาสองตา ตูตู่ตู้ตูตู ตูตู่ตู้ตูตู มีอะไรในใต้ มีอะไรใต้ตู้ ตอต่อต้อตอต่อ ตอต่อต้อตอต่อ อาตี๋เจอตัวต่อในป่า ตือตือตื้อตื้อตือ ตือตือตื้อตื้อตือ ตาจือแกตื้อตื้อในหัว ไต ไต่ ไต้ ไต้ ไต ไต ไต่ ไต้ ไต้ ไต ดูซิมีปูไต่มา เตาเต่าเต้าเต้าเต๋า เตาเต่าเต้าเต้าเต๋า เต่าทะเลมีสี่ขา อ้าว อันนี้คุณครูอ่านไปแล้วหรือเปล่านะ อ้าวคุณครูอ่านไปแล้วนี่นะใช่ไหมคะต่อดีกว่า ต่อหน้าต่อไปนะคะ ดือดือดื้อดื้อดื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 ้อดื้อดือลาตาสาดื้อ บาบ่าบ้าบ้าบา บาบ่าบ้าบ้าบา ป้าบัวแกบ้าจี้ บอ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  บอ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 ในบ่อมีกอบัว ใบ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  ใบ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  ตาใบใช้ภาษามือ ปีปีปี้ปีปี ปีปีปี้ปีปี โจเป่าปี่ไพเราะ เป่าเป่าเป้าเป้าเป่า เป่าเป่าเป้าเป้าเป่า เรามาปาเป้าเถอะ แปแปแป้แป๊แป๋ แปแปแป้แป๊แป๋ ตาดีมีมือแบ อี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  อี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 เก้าอี้ เอาเก้าอี้มาสี่ตัว ต่อไปนะคะ อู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  อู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  แปะอูมาอูมาเอาอูมาอีกครั้งนะคะคุณครูพูดผิดเนาะแปะอูเอาอูมา สุดท้ายค่ะเอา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  เอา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  เอากะปิมาสิ เมื่อนักเรียนผันลองผันวรรณยุกต์อักษรกลางแล้วนะคะนักเรียนจะพบว่ามันผันครบ5เสียงใช่ไหมคะลูก ทีนี้คุณครูจะนำกระดาษสีไปไว้ให้นักเรียนที่ล็อกเกอร์ในวันพรุ่งนี้นะคะให้นักเรียนนำกระดาษเหล่านั้น วาดรูปมือลงไปนักเรียนวางกระดาษไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะสมมุติว่าอันนี้คือกระดาษเดี๋ยวคุณครูหยิบกระดาษสักครู่นะคะ สมมุติว่าคุณครูแจกกระดาษไปนะคะ นักเรียนก็นำกระดาษมาวางไว้อย่างนี้นะคะแล้วก็วาดรูปมือตัวเองลงไปแบบนี้นะคะแล้วก็วาดตามเสร็จแล้วให้นักเรียนตัดเป็นรูปมือของตัวเองนะคะแล้วก็นำมาเขียน เดี๋ยวคุณครูจะทำให้เด็กๆดูนะคะเขียนยังไงนะ ก่อนอื่นให้เด็กๆวาดรูปมือตนเองลงไป วาดนะคะ วาดตามคุณครูนะ ชื่อเดี๋ยวคุณครูจะวาดให้ดูนะคะ เมื่อเด็กๆได้มือแบบนี้นะคะ เด็กๆก็เขียนวรรณยุกต์ลงไป สามัญ เอกโท ตรีและจัตวาเด็กๆไม่ต้องตัดก็ได้นะคะ เผื่อใครที่ยังใช้กรรไกรไม่เก่งนะ เด็กๆก็เขียนไปว่า อ้าว เอาใหม่นะคะ คุณครูวาดผิดด้านเด็กๆเอาใหม่นะ เมื่อมันดูในวิดีโอมันกลับด้านนะคะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตวาดใหม่อีกครั้งนะคะ ให้เด็กๆวาดมือลงไปนะคะ วาดมือลงไป วาดสวยๆนะ แล้วก็ตกแต่งได้เลยนะคะ ลูกระบายสีก็ได้ หรือใครจะไม่ระบายก็ได้ แล้วก็เขียนสระลงไป เอกโท ตรีและจัตวาแบบนี้นะคะ เห็นไหม สามัญคือนิ้วโป้ง เอกโทตรีและจัตวา เขียนเรียงไปอย่างนี้นะคะ แล้วให้เด็กๆลองฝึก การผวนแบบนี้นะลูก เช่นคำว่า อูเนาะ อู อู อู้ อู อู คำว่าเอา เอา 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 เอาให้นักเรียนฝึกทำไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวนักเรียนจะผันวรรณยุกต์ได้เก่งเองนะคะ เดี๋ยวครูพรุ่งนี้ครูจะเอากระดาษไปวางไว้ในลิ้นชัก ให้นักเรียนไปนำมาทำนะคะ เป็นสื่อมือของตัวเอง เขาเรียกว่ามืออะไร มือวิเศษนั่นเองทีนี้เมื่อนักเรียนเรียนเสร็จแล้ว ให้นักเรียนเอาแบบฝึกหัด หรือถ้าทำแล้วก็ลองเอามาทบทวนดูนะคะ ว่าที่ทำไปถูกหรือเปล่า สำหรับวันนี้เรื่องอักษรกลางมีเท่านี้นะคะ ใครสงสัยสามารถสอบถามในไลน์กลุ่มได้ให้ผู้ปกครองสอบถามมาได้นะคะ เด็กๆเอาวันนี้คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ